สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เจอกับช่องสาวนา Channel เหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วก็คือ
ไม่รู้ว่าฉันตีตายหมดอ่ะ
ไปสั่งอิฐมานะคะเพื่อที่จะทำแปลงผักนะคะเปลี่ยนข้างบ้านให้เป็นแปลงผักนะคะ
ไม่เอาไว้ แล้วบอกอย่าไปตีอย่าไปตีมันไปเอา
รอบ
ต้องเล่นมันก่อนก่อนนี้มันจะเล่นเรา
คลิปนี้หมวยก็เลยจะมาเก็บใบไม้ค่ะใบไม้แล้วก็ไปขุดดินนะคะเพื่อที่จะเอาไปใส่แปลงผัก
ถูกต้องถูกต้อง ต้องเล่นมันก่อน
เพราะว่าถ้าเราใช้แบบว่าดินที่เราซื้อมามันจะเปลืองนะคะหมวยก็เลย มาขุดดินค่ะมาขุดดินตรงที่ของที่เขาแบบว่า ถากดินเอาไว้นะคะก็เลยมาขุดเอาไปใส่แปลงค่ะเพื่อที่ไม่ให้มันเปลืองนะคะทุกคนพอขุดแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่แปลงกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดินที่เราขุดมานะคะก็จะใส่ลงไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเกลี่ยเกลี่ยเข้าไปค่ะ นี่นะคะก็ประมาณนี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกอันนี้หมวยเอามาจากบ้านนอกค่ะ ก็จะใส่เอา เขาเรียกอะไรพอไปถึงบ้านหมวยก็จะไปเอาที่คอกวัวค่ะใส่กระสอบมานะคะแล้วก็ใบไม้ที่เราเก็บมาเมื่อกี้ค่ะ ก็จะทับลงไปเป็นชั้นที่3นะคะ นี่ก็จะเก็บพวกเศษขยะนะคะ เอาออก เสร็จแล้วเราหมวยก็จะเอาดินที่เราขุดมาเมื่อกี้ทับลงไปอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่นะคะมันก็จะมีก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเกลี่ยเอาก้อนใหญ่ๆเนี่ยเอาไว้ข้างล่างเอาไว้ใส่อีกแปลงหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะวันนี้หมวยจะทำทั้งหมด2แปลงค่ะ ดินอันนี้ก็จะมีแบบก้อนเล็กก้อนใหญ่เราก็จะเกลี่ยๆเข้าไปนะคะ ก้อนใหญ่เราก็จะเอาไปใส่ไว้อีกแปลงหนึ่งให้เขาอยู่ข้างล่างนะคะชั้นล่าง เนี่ยค่ะก็จะใส่อย่างนี้ทำไปอีกแปลงที่2แล้วค่ะ เราไม่มีพื้นที่เยอะนะคะเรามีแค่นี้แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนข้างบ้านให้เป็นแปลงผักเราได้นะคะเราไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะมากนะคะเอาแค่เป็น ยาวๆนะคะนิดเดียวเราก็พอที่จะปลูกได้แล้ว แค่2แปลงนี้เราก็ปลูกได้หลายอย่างแล้วนะคะผักของเรา ก็จะทำเหมือนแปลงที่แล้วนะคะ เอาใบไม้มาใส่เหมือนเดิมค่ะ ใบไม้อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายของเขาเองนะคะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ต้องเอาดินใส่เข้าไปอีก อันนี้หมวยคิดว่ามันเยอะเกินเดี๋ยวออกอีกสักหน่อยนะคะทุกคน ตอนนี้หมวยทำอยู่ประมาณสักตอนช่วง4 โมงเย็นนะคะอากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ว่างจากการทำข้าวแต่นนะคะก็เลยมาทำแปลงผักค่ะทุกคน ทำวันละนิดละหน่อยนะคะวันนี้หมวยก็แค่จะมาทำแค่แปลงผักให้ดูนะคะ ยังไม่ได้ปลูกนะคะ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกที่เหลืออยู่หน่อยนึงค่ะ ใส่ไปไว้ ดินอันนี้เป็นดินที่หมวยซื้อมานะคะ กระสอบละ 20 บาทค่ะ เราก็จะเอามาไว้ข้างบนค่ะ เพื่อที่เราจะหว่านผัก เป็นปุ๋ยหมักแล้วนะคะ เป็นปุ๋ยที่ผสมแกลบ ก็จะเกลี่ยหน้าดินให้เขาเสมอกันค่ะ เวลาเรารดน้ำเขาจะได้ไม่ไหลออกไปทางใดทางหนึ่งนะคะ ให้เขาซึมลงไป อันนี้ก็จะผสมแกลบผสมขุยมะพร้าวนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ นี่ก็เกลี่ยไปนะคะ ดินอันนี้เราซื้อมากระสอบละ 20 บาท ดินเขาสวยนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เยอะไม่ไหวนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ปริมาณหลายหลายกระสอบนะคะ ก็เลยต้องเอาดินที่เราไม่ได้หมักค่ะ เป็นดินล้วนๆเลยนะคะ เอามาใส่ไว้ข้างล่าง เพื่อที่จะช่วยให้แปลงผักของเราเนี่ยมันสูงขึ้น นี่ตบท้ายด้วยปูนขาวนะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีพวกเปลือกหอยด้วย เปลือกหอยแครงค่ะทุกคน หมวยก็จะโรยเอาไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณสัก2วัน ตากเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ นี่ได้แล้ว พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวอีก2วันหมวยก็จะมาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้เขาเสมอกันนะคะ อันนี้เป็นผักที่หมวยปลูกไว้ เริ่มจะหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ